สวัสดีครับทุกคน คนไทยทำอาหารกินข้าวฝรั่ง คนไทยทำอะไร
ตีแป้งทอดกรอบครับ น้ำเย็นจ้ะ
ตีแป้งก่อน
ตีแป้งทอดกรอบนะจ๊ะ ตีแป้งทอดกรอบก็น้ำเย็นนะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ยี่ห้ออื่นก็ได้จ้ะเป็นหยัง
ใส่แป้งคุกกี้ โอ้วันนี้มีไก่
ทำไก่เทมปุระให้ฝรั่งกินข้าว
ไก่เทมปุระ ทำไก่
มาไก่ครับ อันผงปรุงรสนะจ๊ะ เอาเค็มๆหน่อยๆอ่ะจ้ะ
Cucumber.
แล้วก็ขยำขยำ
ขยำขยำ มุนมุนแป้งอะ
นี่เอาไก่ที่เรานี่เราก็ลงข้างล่างไปเลย
โอ้ใส่ไก่ข้างใน
ใส่ไก่ข้างใน
ทำอะไรคนไทย
คลุกแป้งก่อน คลุกแป้งกับไอ้นี่ก่อน กับไก่ก่อน แล้วก็ใส่เนี่ยเกล็ดขนมปัง
อ่าขนมปัง
เกล็ดขนมปังแห้งอ่ะ
แห้ง jawohl
แล้วก็คลุก
อ่าแบบนี้
แบบนี้เราคลุกแค่นี้
อืม
แบบนี้ ง่ายๆ
โอ้ แบบนี้ดีดี
แบบนี้แล้วก็ทอดให้ฝรั่งกินไง
ตอนทอดทีหลังฮะ เสร็จแล้ว
เอาคลุกกับเกล็ดขนมปังอาจารย์ คลุกกับเกล็ดขนมปังแล้วจะเอาไปทอดบ้างนี่ ทอดให้ฝรั่งกินอาจารย์
โอ้มันฝรั่งของฝรั่ง
พอ
มังฝรั่งเป็นของฝรั่ง
พอไหม
พอพอ คนไทยทำมังฝรั่งทอดก่อน ไอ้ฝรั่งกิน ทอดมังฝรั่งก่อน ตอนทีหลังทอดไก่ด้วย มังฝรั่งเสร็จแล้วมังฝรั่งเสร็จแล้ว แป๊บเดียวมันฝรั่ง เป็นนายนาย อาคนไทย
เป็นเป็นนายนายเป็นนายนะฝรั่งทำเองนะที่หลัง
บอ
โอ้ นี่ก็แผ่ทอดไก่เทมปุระ เทมปุระให้ฝรั่ง
เทมปุระไก่
อย่า เทมปุระไก่ อย่าใส่ไฟแห้งเลยจ้ะใส่ไฟปานกลาง น้ำมันเดือดเดือด ไฟปานกลางนะจ๊ะ ไฟแห้งกับสีใหม่อ่ะจ้ะ ใส่อีกอันนึงใส่อีกอันนึงได้ไหม
ได้ได้ เป็ดแล้วไก่กับฝรั่ง
เหลือเหลือสองอัน
อีกสองอัน
อ่า
โอ้
อยากกินเบิดไหม
กินเป็ดฝรั่ง
กินเบิดตลอดแหละ
ไก่เสร็จแล้ว ทอดแล้ว อ๋อ
น่ากินไหม
อย่าบอกคนไทย อยากกิน ไก่เสร็จแล้ว หอมหอม คนไทยทำแป๊บเดียว เสร็จแล้วทีนี้ใส่จาน โอ้ เท่ากันเท่ากันกับร้านอาหาร
โอ้ โอ้โหฝรั่งเข้ากับร้านอาหารมาทำทุกคน
โอ้คนไทย
ถูกใจแล้วสิ
อู้
กินหมดไหม
กินเป็ดฝรั่งกินเป็ดในนี้ใส่อะไร
ซอส น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่ทุกคน
น้ำจิ้มไก่ให้ฝรั่ง
เสร็จแล้ว สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งกินวันนี้ไก่เทมปุระกับมันฝรั่ง เห็นไหมทุกคนเป็นเท่ากันมาร้านอาหารไหม คนไทยทำ เฮ้ ชิมก่อน โอ้ย โอ้หอมหอม โอ้โอ้โอ้คนไทย อืม สุกสุกขนาดทุกอย่าง ดีดี อืม โอ้คนไทย พอเบิดคนร้านอาหารอีกเกีย โอ้โห ร้อน อืม เอากำลังด้วย
สวัสดีจ้าทุกคน ฝรั่งกินไก่ทอดไก่เทมปุระมื้อนี้
อืม <laughs> อย่า
คนไทยบ่กินจ้ะอาหารเช้าแล้วจ้ะนี่ อาหารเช้าของฝรั่ง
อย่าอาหารของเจ้า
แต่คนไทยไม่กิน คนไทยไม่อยาก
<laughs> ตอนกินคนเดียว
ฝรั่งกินคนเดียวช่วงนี้คนไทยไม่อยาก คนไทยจะกินประมาณช่วงบ่ายๆอ่ะจ้ะ บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงประมาณเนี่ยจ้ะคนไทยจะกินข้าว นอกนั้นก็บ่กินข้าวจ้ะ อยากกินกะคนไทยก็จะกินผลไม้หน่วยนึงอหย่างสี่อย่างยามคืนแต่ละหิวแห้งอ่ะจ้ะ
คนไทย
อหย่าง
เอาลูกคุณทำแบบไหนนิ่มนิ่ม
ก็ทำแบบที่เห็น
นิ่มนิ่ม
ก็ทำแบบที่เห็นนั่นแหละ
ไม่เป็นแข็งไม่เป็นอะไร อืม
แซ่บมะ
อืม โอ้โห
<laughs> ทำปากห่อน
อ๋อ
ก็มันเสร็จเมื่อกี้นี่มันก็ร้อนอ่ะเนาะ
เดี๋ยวฝรั่งหิวทำอะไร
ถ้าฝรั่งหิวฝรั่งก็กิน
อืม
วันนี้บางฝรั่งกินไก่ทอดกับมันฝรั่งทอดด้วยจ้ะ มะเขือเทศนะ กินให้หมดนะ
รู้อย่างนี้ อืม นึกมาคนไทย
ไม่มีแล้ว ทอดแค่นี้แหละ
อืมอย่า นั่นที่ล้างตามอีก อืม
<laughs> เอาไปละ แซ่บกะกิน
แซ่บขนาดนี้
ไปเลยแซ่บอีหลีอีหลอฮะ
อืมอีหลีอีหลีอ่ะ
แซ่บอีหลีอีหลอบอกสิ
<laughs> อีหลีเหรอ อืม กินคนเดียว อ่า ทุกคน ใครเอากินกับฝรั่ง มาชิมด้วยกัน มีเยอะๆฝรั่งมาได้กินเบิด แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี อาคนไทย สัก อ่า
แซ่บอีหลี <laughs> ฝรั่ง
อืม
แซ่บไหม
เท่ากันเท่ากันกับ เค เอฟ ซี
นานนานคนไทยไม่ทำให้กินนะ
เนี่ย
เฮ็ดง่ายๆอ่ะจ้ะเฮ็ดก็จังคนไทยเฮ็ดให้เบิ่งอะไรจ้ะ กินให้ฝรั่งกินนะจ้ะกินแล้ววันนี้มื้อนี้ฝรั่งไปเฮ็ดงานจ้ะ
อือหือ
มื้อนี้ฝรั่งเข้ากะยามมื้อแลงจ้ะ
ไปทำนางสองวัน
ฝรั่งไปเฮ็ดงาน คนไทยก็ไปทำความสะอาดสวน
อือหือ ปั่นกับจักรยานจักรยานนะคนไทย
ปั่นจักรยานไปสวนคนเดียว
ทุกคนมารู้อะไรเป็นเสียงดังข้างนอก
ตัดหญ้ามั้ง
โอ้ตัดยา
มาตัดหญ้าจ้ะ มาตัดหญ้า เดินหญ้าอยู่ข้างบ้านเนี่ยจ้ะ
นกหู
นกหู <laughs> นกหูคนไทยไอ้ฝรั่งไปด่าเลย ฝรั่งไปด่าฝรั่งบอกนกหูบอกงี้หยุดตัดหยุดตัดหญ้าก่อนบอกงี้ <laughs> ฝรั่งก็ทำวิดีโอบอกงี้
เป็นเทคนิคของเขามาได้เพลง
<laughs>
หยุดก่อน โอ้ คนไทยทำฝรั่งทำวิดีโอคลิป
หยุดก่อนฝรั่งทำวิดีโอคลิปอยู่วะสิ
อ่ะฮะอ่ะฮะใครกิน ก็ไปไกล
<laughs> เขาได้ยินเหรอเขาได้ยินเหรอคุณพูดภาษาไทย <laughs> เขาเข้าใจเหรอ
ๆแล้วก็แช่ก็ไปไกล
<laughs> ฝรั่ง
ๆว้าว นิ่มๆขนาดนี้ นิ่มๆ ไปอ่ะ
อิ่มยัง อิ่มแล้ว แล้วเมื่อกี้บอกว่าทำเยอะๆกลัวไม่อิ่ม แต่เดี๋ยวนี้บอกอิ่มแล้วกินไม่หมดเลย
กินอีกครั้ง
ไม่มีหนึ่งครั้งกินให้หมด
บ้า
<laughs> บ้าวะสิ
คนไทยด่าฝรั่งเนี่ย
เดี๋ยวคนไทยด่าฝรั่ง ฝรั่งชอบให้คนไทยทำเยอะๆตลอด แล้วก็กินไม่หมด
แต่แบบนี้
ไม่ได้ต้องกินหมด
รู้จักไหมฝรั่งอีใจใหญ่ไหม
ตาใหญ่นั่นแหละกินไม่หมด กินมา
เออ
นั่นน่ะเสียงก็ตัดหญ้าหนวกหู <laughs> ตัดอะไรกันนักกันหนาหญ้าไม่มีเนาะ <laughs> ฝนก็ไม่ตกหญ้าก็ไม่มี ไม่ได้ไปเก็บเห็ดหรอกปีเนี้ย
ไม่ได้เก็บเห็ดแห้งขนาดนี้
แม่ขนาดนี้
เอาไปไหน
เอาไปไหน ไปซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่ามีเห็ด
อย่า
อันนี้เห็ดเยอะๆซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตได้กินเห็ด
กินสองมือเลยโอ้ หนึ่งมือจับไก่หนึ่งมือจับมันฝรั่งโอ้ฝรั่ง <laughs> กินเร็วๆชักช้าเสียเวลา
อิ่มแล้วคนไทย
ทีหลังทำให้อันเดียวพอ ใช่กินไม่หมดอ่ะ
ไม่กินช้า
กินช้าๆ
ๆใช้เวลา พุงแตก นิดเดียวทุกคน นิดเดียวเสร็จแล้ว
อิ่มแล้วสิ
อืม อู้คนไทย ดีดี
กินให้หมดปากก่อนค่อยพูด
คนไทยคนไทย เก่งขนาดนี้ โอเคทุกคน นกหู รถตัดหญ้า ฟังฝรั่งอิ่มแล้ว มีแค่นี้ทุกคน
นก <laughs> นกหู
ฝรั่งวิ่งหนีนกหู
นกหูรถตัดหญ้าเนาะ
Yeah.
<laughs> ฝรั่ง
<laughs> บายบายเร็ววิ่งหนี โอเคทุกคน สวัสดีครับอันครับคุณครับทุกคนที่ดูคลิปกับฝรั่งกับคนไทย ให้ทุกคนทั่วทั่วเป็นความสุขอันแข็งแรง สู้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  ฝรั่งไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ
ตะกะเด้ตะกะเด้
<laughs> สวัสดีจ้า
<laughs>
บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย โชคดี